สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักขวัญทุกคนนะฮะคลิปนี้ครับเอาใจคนชอบกระบะแคปแต่งซิ่งนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะชูโรงของในรุ่น REVO สองจุดสี่ ลิตรเลยก็ว่าได้นะครับคลิปนี้ครับอันพาเป็นเจ้า TOYOTA Hilux REVO สองจุดสี่ J Plus นะครับตัวนี้ครับคือตัวหน้า Z Edition ตัวนี้คือตัว Z Edition นะครับซึ่งเรามีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็มีทั้งเกียร์ออโต้เดี๋ยวตัวนั้นเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แต่เราจะเน้นเป็นตัวเกียร์ธรรมดาและเป็นตัว J Plus ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ให้แน่นกันไปเลยทีเดียวนะครับรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดบอกในเรื่องตัวคำนิยามนี่คือรถกระบะตัวเตี้ยที่มีโป่งตัวสูงนะครับเดี๋ยวตรงนั้นเราต้องไปดูภาพจริงกันอีกรอบหนึ่งเราดูด้านหน้าก่อนนะฮะกระจังหน้าแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นตัวหน้า Rocco ตัวหน้า Z Edition หรือว่าตัวหน้า เอ สี่ แล้วแต่คนเรียกแล้วแต่คนถนัดกันเลยนะครับสีดำ Piano Black นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วกระจังหน้าแต่กรอบกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะฮะแล้วก็โลโก้โตต้าก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ Z Edition เนี่ยถ้าเกิดมาจากโรงงานแบบแท้ๆนะครับตัดหมอกก็ต้องมีติดตั้งให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยส่วนถ้าเกิดอย่างไฟหน้าตอนนี้เนี่ยจะเป็นแค่ตัวหลอดไส้ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นอย่างตัว E ตัว J Plus นะครับเกียร์ออโต้เกียร์กระปุกก็ตามไฟหน้าตัวท็อปจะยังไม่มีใส่มาให้เพราะนั้นในแต่ละคันหรือว่าบางครั้งที่เราอาจจะไปเห็นตามท้องถนนหรือว่าอาจจะเป็นรถพี่รถเพื่อนรถญาติพี่น้องที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ daytime running light อันนั้นคือเขาได้มีการเปลี่ยนไฟหน้าเอามาใส่กับตัวโฉมเริ่มต้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆเรามีซับกำลังอยู่สักนิดนึงอยากให้มันจบอยากให้มันหล่ออันก็ว่าถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างไฟหน้าเดิมเนี่ยตรงนี้มันก็ถือว่าไม่ได้มีริ้วรอยอะไรเยอะเราก็เอาตัวของเดิมเนี่ยไป turn กับไฟตัวท็อปซึ่งเพิ่มในราคาเพียงแค่ไม่กี่บาทถ้าเกิดอยากได้อันจัดให้ได้นะฮะเรามีร้านในราคาเต็นท์รองรับให้สำหรับลูกค้าเราเท่านั้นนะครับต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ ลิตรพวกนี้เนี่ยคือจะมาเป็นสไตล์เดียวกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวสี่ประตูแคปนะครับตัวสูงตัวเตี้ยก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบหก speed อันนี้เราจะพูดในมุมของขับเคลื่อนสองล้อนะฮะขับสี่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย มันจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบหก speed ถ้าผมว่าเพิ่มอัตราทดขึ้นมาอีกหนึ่งเกียร์นะครับพูดกันแบบง่ายๆครับถ้าเกิดอย่างห้า speed กับหก speed ในเรื่องของตัวรอบความที่มันจะกระชากอันว่าห้า speed มันจะกระชากแรงกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะนี่คือความรู้สึกส่วนตัวที่ได้มีการขับทั้งห้า speed และก็หก speed นะฮะแต่หก speed นี่เราก็ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าการที่มันเพิ่มอัตราทดขึ้นมาหนึ่งเกียร์มันจะช่วยในเรื่องตัวความประหยัด สำหรับการกินน้ำมันของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลคันนี้ วี เอ็น Turbo แน่นอนนะฮะเครื่องเดิมๆนะครับตามจุดตามซอกตามมุมตามหลืบต่างๆไม่มีคราบน้ำมันเครื่องซึมไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคานบนนะครับแห้งๆเลยนะฮะสีบางเดิมโรงงานนะครับและก็น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีตัวรอยตะเข็บคิ้วด้านข้างสวยงามนะฮะสีใหม่กิ๊บเลยนะครับแล้วก็ตัวน็อตซอกในนะฮะที่ค้ำฝากระโปรงโลโก้ อาร์ แอล เล็บไลท์ซ้ายขวานะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีตัวปั๊มโตโยต้าด้านใต้ฝากระโปรงมีมาให้ครบนะฮะส่วนอีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไปไม่ได้เลยแผ่นเพจและตัวสติ๊กเกอร์มอกเพจคมทุกบรรทัดชัดทุกตัวอักษรนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยโตโยต้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถแบรนด์ด้วยกันที่สามารถอ่านแผ่นเพจได้ง่ายมากนะครับต่อมานะฮะเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับตรงนี้เนี่ยรถมันเพิ่งล้างเสร็จแบบใหม่ๆมันมาดเลยนะฮะเราก็จะดูไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งอันรับประกันแน่นอนว่าตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องหรือว่าตัวระบบ อี ซี ยู อะไรต่างๆก็ตามโอเคนะฮะเราสตาร์ทเครื่องยนต์ให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยรับประกันเลยว่าพวกแบบอย่างตัวระบบต่างๆกล่อง อี ซี ยู ก็เป็นของเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยมีการ remap ไม่เคยมีการอุด จี อาร์ นะครับแล้วก็ตัวท่อเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนท่อเลยแม้แต่ครั้งเดียวตรงนี้เราเช็คประวัติตัวรถมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่างสายพงสายพานเนี่ยนะฮะไม่มีเสียงดังนะครับพวกแบบอย่างโซ่ราวลิ้นอะไรพวกนี้ที่อยู่ตัวด้านหลังเครื่องเนี่ยถามว่าเราเห็นไหมถ้าเกิดดูกันแบบอย่างตรงนี้ไม่เห็นอยู่แล้วนะฮะแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดตัวโซ่ราวลิ้นมันมีปัญหาเนี่ยหรือว่าเกิดสิ่งผิดแปลกผิดปกติไปจากตัวของเดิมเนี่ยมันจะมีเสียงดังมากนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตแต่ถ้าเกิดอย่างรถมือสองเราจะดูง่ายๆสักคันหนึ่งเอาแบบตรงๆเลยนะฮะกำลังอัดเลยชัวร์ๆดึงตัวกั้นวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลยนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดตัวกำลังอัดมันเสียหรือว่าตัวกำลังอัดไม่มีปัญหานะครับมันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันนะฮะกระเด็นออกมาจากตัวรูกั้น กระเด็นออกมาจากตัวรูกั้นวัดน้ำมันซึ่งมันเป็นตัวปริมาณที่มันเยอะมากนะครับเพราะนั้นตรงนี้อันอยากจะบอกว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ดูไม่เป็นนะครับหรือว่าอยากจะหัดดูด้วยตัวเองก็ดูจากตรงนี้ได้เลยเพราะว่าอย่างมือสองเนี่ยถามว่ามันเป็นเหมือน เพราะว่าอย่างมือสองเนี่ยสำหรับที่ร้านเรานะฮะอันนี้คือเห็นกันแบบตามสภาพเลยนะฮะเราสามารถพูดแบบนี้ได้เลยว่าเป็นรถยนต์มือสองสภาพน้องป้ายแดงแต่ถ้าเกิดอย่างพี่ๆบางท่านต้องการความชัวร์ความชัดเจนความร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถมาดูแบบอย่างนี้ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดอย่างบางครั้งเนี่ยไม่สะดวกเดินทางมาดูตัวรถที่ร้านอันก็จะเปิดให้ดูแบบนี้ในทุกๆคันถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นรายละเอียดต่างๆของตัวรถมันสามารถตรวจสอบได้แต่ ถ้าเกิดอย่างแซดมาแบบนี้ไม่ขายตัวรถเปล่าอยู่แล้วฮะเอาใจสายซิ่งกันสักนิดหนึ่งเรามาดูตัวด้านข้างกันต่อนะครับ สีด้านข้างสีสวยเดิมเสมอกันจรดทั่วทั้งคันเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถและก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในวันรับรถ feel ต้องเหมือนกับลูกค้าออกป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็รถมีการจัดทรงแล้วนะฮะใส่เป็น ซี อี ยี่สิบแปด ขอบสิบแปด ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งนะฮะแล้วก็น็อตล้อสีน้ำเงินนะฮะห้ารูยางก็จะเป็นสองหกห้า สี่สิบนะฮะเป็นตัวงานเทพๆนะครับไม่ใช่เป็นตัวงานโหลนะสี่วง เก้าพัน เราไม่มีการเอามาใส่กับผู้ลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตัวรถเก๋งหรือว่ารถกระบะเองก็ตามนะครับแล้วก็สำหรับตรงนี้ประมาณสามนิ้วสอนด้วยกันเห็นไหมครับนี่คืออีกหนึ่งจุดที่เราจะดูได้ว่าเป็นตัว Z แท้หรือว่าไม่ใช่ตัว Z แท้นั่นคือตัวด้านข้างเนี่ยมันจะมีเป็นตัวโป่งซุ้มล้อซึ่งถ้าเกิดเราใส่ สิบจุดห้า ได้ไหมได้ไม่ล้นนะครับถ้าเกิดอย่างบางคนชอบอยากใส่ สิบจุดห้า หรือถ้าเกิดเราจะใส่เป็นตัว เก้าจุดห้า แบบนี้ลองอะแดปเตอร์ออกมาสักประมาณนิ้วครึ่งนะฮะหรือว่าประมาณนิ้วสามกำลังสวยเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างเราขี่ออกต่างจังหวัดเจอดงเจอด่านแล้วพวกนี้เนี่ยตำรวจเล่นเราไม่ได้อยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าล้อมันไม่ล้นนี่คือขนาดเก้าครึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างตัวของเดิมนะครับอันเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นมาก่อนอยู่แล้วที่มันใส่มาเป็นตัวล้อกระทะแปะขอบสิบห้ามันจะเหลือแบบ รถมันจะดูอีกแบบมิติหนึ่งเลยเพราะนั้นตัวนี้ออกมาแล้วต้องแต่งถึงจะสวยถึงจะเหมาะแล้วก็สมศักดิ์ศรีสำหรับตัวคำว่า Z Edition นะครับต่อมานะฮะก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแผงหลังเครื่องยนต์ถ้าเกิดเราไล่ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นตัวสเต็ปเดิมนะครับเสาค้ำ เอ คู่หน้ากระจกบังลมหน้าด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นของเดิมทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกมานะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวเสาอากาศจะอยู่ตรงหัวเก๋งนะฮะด้านหน้าข้างบนตรงนี้คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรายืนกันแบบตรงๆเนี่ยเราจะเห็นตัวหลังคาด้านบนได้เลย นะฮะเราจะเห็นเป็นตัวหลังคาด้านบนได้เลยนะครับหลังคาไม่มีบุบสีไม่มีแตกนะฮะตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสีบางเดิมโรงงานสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แชมเปี้ยนนะครับคราวนี้เนี่ยจะเปิดตัวประตูด้านข้างให้กับผู้ลูกค้าได้ดู เพราะว่าอย่างตรงนี้เราจะดูเป็นตัวซอกด้านในนะครับถ้าเกิดอย่างแคปตัวโฉมใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยหรือว่าไอ้ตัวโฉมที่มันสามารถเปิดแคปได้แล้วเนี่ยเราจะนับตัวเสากลางด้วยได้ไหม เพราะว่าอย่างถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยเสากลางก็คือมีการยกออกมาแต่ถ้าเกิดเราจะดูเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบด้วยได้หรือไม่อันนี้ถือว่าได้นะครับแคปก็เปิดได้เก้าสิบองศานะฮะตัวบงตัวบอกแคปอะไรพวกนี้มีให้ครบนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เอามาใส่เพิ่มเติมให้นะครับแต่อยากจะให้เห็นในส่วนของตัวความกว้างหรือว่าตัวพื้นที่สำหรับภายในตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยคันนี้ให้ชัดเจนนะครับรอยเม็ดอาร์คเนี่ยสวยงามสีขาวถึงจะเป็นตัวสี standard หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันดูตัวรอยเม็ดอาร์คยากนะฮะผิดจุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีอะไรก็ตามมันสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าคนดูเป็นคนดูไม่เป็นยังไงก็สามารถมองออกได้นะครับเม็ดสวยนะฮะกลมเรียงสวยเว้นระยะช่องไฟสวยงามไม่มีเม็ดใดเบี้ยวขยิกขยือหรือว่าผิดรูปนะครับแล้วก็ตัวน็อตซอกแคปด้านหลังตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยแคปกับตอนเดียวเนี่ยความแตกต่างมันอยู่นะตรงนี้ฮะแคปคือมันจะเป็นตัวรถงานไหลหน้ามันจะไหลง่ายมากกว่าตอนเดียวตอนเดียวเนี่ยถ้าเกิดเรานับกันจะอยู่ประมาณสักสองหน้าแต่เกิดแคปเนี่ยสามสี่หน้าก็ได้เพราะว่ามันใช้เป็นตัวรถที่ใช้งานในครอบครัวก็ได้ในอนาคตถ้าเกิดเราจะเน้นในเรื่องของตัวงานประจำเราก็สามารถใช้เป็นตัวรถครอบครัววิ่งตามปกติทั่วไปแต่ถ้าเกิดเราจะมองในมุมนึงเพื่อที่จะหารายได้เสริมเข้ามาในตัวเราเองหรือว่าในครอบครัวเราเองซึ่งมันสามารถวิ่งร่วมได้วิ่งกับซับได้และสีขาวแบบนี้รถปีสิบเก้าแบบนี้พี่ๆทุกท่านครับไร้กังวลเลยในเรื่องของอายุตัวรถในเรื่องของตัวสีแต่ตรงนั้นอาจจะสรุปด้านหน้ารถให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับสวยมากนะฮะ แล้วก็อย่างคือมันเป็นตัว ถ้าเกิดนับกันตามเจ้าตลาดนะครับถือว่ารุ่นนี้ขายดีมากเพราะว่ามันตอบโจทย์กับกลุ่มวัยรุ่นไม่ว่าจะแต่งสวยแต่งแรงทำนู่นทำนั่นทำนี่ใส่กล่องอะไรพวกนี้ใส่ท่อลงหน้าเพลาสักใบหนึ่งออกแคทแบบดีๆหน่อยจบเลยเหยียบปุ๊บจุ่มปั๊บมาทันทีนะครับแล้วก็ล้อหลังนะฮะอันนี้มันก็จะเต็มขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่า ตัวด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น สิบจุดห้า นะครับก็คือมันจะกว้างกว่าตัวด้านหน้าแต่ยางเนี่ยจะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะเป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งตัวยางก็คือแก้มมันจะหนาขึ้นมาหน่อยนึงอันก็ถือว่ากำลังสวยนะ อันก็ถือว่ากำลังสวยแต่ถ้าเกิดมันเต็มตัวซุ้มล้อเนี่ย สิบจุดห้า ทั้งสี่วงนะฮะใส่เป็นตัวยางบางก็ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ตามสเปคของแต่ละคนนะฮะสติกเกอร์ Z Edition อยู่เดิมจากโรงงานครบนะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยจะเป็นตัวด้านท้าย ถ้าเกิดถามว่าตัวรถกระบะแคปเนี่ยในในการเกิดโอกาสที่จะมีการถอด ตัวกระบะท้ายด้านหลังมีสิทธิ์ไหม มันเป็นได้ส่วนน้อยมากครับยกเว้นแต่ว่ารถที่ได้มีการประสบอุบัติเหตุหรือว่าได้มีการชนมาถึงจะมีการถอดตัวกระบะท้ายถูกต้องใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยเราดูให้มันเป็นของเดิมทั้งหมดดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวพวกแม็กไลเนอร์ใต้แม็กไลเนอร์หรือว่าจะเป็นตัวฝาท้ายก็ตามฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบแต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็นตัว สองจุดสี่ เจ สองจุดสี่ อี อะไรอย่างพวกนี้คือมันไม่มีหรอกนะครับมันก็จะเป็นตัวโลโก้แจ้งเตือนว่าเป็นรุ่นนี้เป็นของค่ายนี้เป็นของแบรนด์นี้แค่นั้นเองอ่ะส่วนตรงนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นตัว E เป็นตัว J พัทอะไรอย่างพวกนี้เราต้องเข้าไปดูด้านในอันนี้มันถึงจะชัดเจนนะครับเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีการลงน้ำยาดำตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังให้แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีอีกสองอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออันได้มีการเกริ่นไปแล้วในส่วนของด้านข้างที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้แต่เดี๋ยวเราค่อยไปสู่ด้านท้ายดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เข้าใจกันแบบละเอียดแล้วก็ไม่งงแล้วก็ไม่สับสนนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับโอเคครับเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างนะฮะสำหรับตัวภายในเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับคอนโซลหน้าก็จะเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้สามจุดส่วนใหญ่เนี่ยคนจะโฟกัสกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะเป็นน้อยมากพี่ๆทุกท่านครับถ้าเกิดอันเป็นแบบตาสีตาสานะไม่รู้เรื่องตัวรถเรารู้กันว่านี่คือโตโยต้า แต่เราก็ไม่รู้ว่านี่คือ Z Edition แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปเปิดในตัวใบเบอร์ชัวหรือว่าเราได้มีเราไม่ได้มีการศึกษาดูข้อมูลตัวนี้มา บางที่เขาอาจจะมีการแจงมีไหมมีบางที่เขาอาจจะไม่ได้มีการแจงมีไหมก็มีเพราะนั้นตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราควรจะดูหรือว่าคอยสังเกตสักนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นความรู้สำหรับถ้าเกิดเราอย่างเป็นเจ้าของรถแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะรู้ผิดไหมหรือว่าเสียหายไหมไม่เสียหายนะครับรู้ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ซื้อยังไม่เลือกหายังไม่อยากได้ยังไม่เอาไม่เป็นไรอ่ะไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดปัดคลิปนี้ออกไปแล้วต้องมีอะไรติดไม้ติดมือหรือว่าในส่วนของสาระดีๆติดตัวคุณลูกค้าทุกท่านไปแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยถามว่าอยากขายไหมอ่ะก็อยากขายนะแต่ส่วนหนึ่งเราจะไปเน้นการอยากขายอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้อันนี้พูดแบบบ้านๆเลยนะพี่ๆทุกท่านถ้าเกิดอายุเยอะกว่าอันก็ถือว่าอันเป็นน้องแต่ถ้าเกิดอายุน้อยกว่าอันก็ถือว่าอันเป็นพี่หรือว่าเป็นเพื่อนก็ได้นะครับแล้วก็เก๊ะใส่ของด้านบนนะครับเก๊ะเก็บของด้านล่างหนังสือพวกแบบอย่างคู่มือการใช้งานตัวรถเนี่ยเดี๋ยวอันจะเอามาใส่ให้หมดนะฮะเพราะว่าได้มีการเอาออกตอนนี้ล้างทำความสะอาดนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียหายเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีตัวเปิดนะฮะช่องแอร์นะครับเราจะปิดก็ได้เราจะเปิดก็ได้แล้วก็ตัวไฟผ่าหมากนาฬิกาอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นครับก็จะเป็นแบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แต่สิ่งที่มันดีก็คือมันสามารถ connect หรือว่าเชื่อมต่อกับบลูทูธได้อันนี้ถือว่าตรงตัวครับแค่นี้ก็ถือว่าเฟี้ยวแล้วนะฮะเราอยากเปิด YouTube ฟังพงฟังเพลง อี ดี เอ็ม แอบซิ่งอะไรพวกนี้ขาทรงขาซิ่งอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปแล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะไล่ฝ้ามีมาให้นะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวช่องเสียบไฟหนึ่งรูแล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed อย่างที่บอกครับว่าอันนี้คือตัว J Plus นี่คือตัว J Plus ถ้าเกิด J Plus เกียร์ธรรมดาจะเป็นแบบนี้เลยคือไม่มีเก๊ะคอนโซลกลางมาให้หรือว่าที่พักแขนตรงกลางไม่ได้มีมาให้มันจะโล่งแบบนี้เลยมันจะเป็นโล่งแบบนี้เลยนะครับนี่คือ J Plus ที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาแต่ถ้าเกิดมีที่พักแขนตรงกลางมาให้จะเป็น J Plus ที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วมันจะมีเป็นตัวปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode มานี่คือสิ่งที่มันแตกต่างระหว่างเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นี่คืออีกหนึ่งจุดนะฮะเผื่อหลายๆท่านจะได้เห็นอันละ เผื่อหลายๆท่านจะได้เห็นอันหลังจากคลิปนี้ไปแล้วก็ได้ทราบว่าโอ้เกียร์ธรรมดามันเป็นแบบนี้นะโอ้เกียร์ออโต้มันเป็นแบบนี้นะเราจะได้รู้ข้อมูลตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราซื้อเกียร์ออโต้แต่เราจัดไฟแนนซ์ตัวเกียร์ธรรมดา จากคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถอาจจะต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะฮะอาจจะไม่ต้องใช้เงินดาวอาจจะต้องมาใช้เงินดาวก็ได้ เพราะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นหยุมหยิมแต่ว่าถามว่าสำคัญไหมมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราควรต้องรู้แล้วกันอันอยากให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยได้สัมผัสหรือว่าได้ดูกับตัวรถเนี่ยได้อย่างชัดเจนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอันพยายามจะดึงศักยภาพของตัวรถ Z Edition หรือว่าในแต่ละคันออกมาให้ได้เยอะที่สุด ให้พี่ๆทุกท่านได้ดูกันเลยว่ามันเป็นแบบนี้นะครับมันได้แบบนี้นะฮะมันทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวกุญแจนะฮะจะเป็นแบบรีโมทกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมีตัว Central Lock มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเบาะผ้าสีดำเดินด้ายขาวนะฮะห้าสิบต่อห้าสิบแต่คราวนี้เนี่ย ตัวปลั๊กที่มันจะต่อกับ Eco Mode Power Mode สามารถซื้อใส่มาเพิ่มเติมได้ไหมสามารถใส่มาเพิ่มเติมได้เลยนะฮะมันเป็นแบบนี้ครับพี่ๆครับไอตัวช่องที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ถ้าเกิดเราเอาไขควงแงะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวรูโบโบอยู่ถูกต้องใช่ไหมครับเป็นสามเหลี่ยมนะผืนผ้าที่เป็นแบบโค้งมนคราวนี้เนี่ยด้านในมันก็จะมีตัวปลั๊กที่ไว้พวกต่ออย่างพวกแบบปลั๊กใส่กล่องปลั๊กต่อกล่องนะฮะหรือว่าเป็นปลั๊กต่อนู่นต่อนั่นตรงนี้เหมือนปลั๊กต่อหลังเครื่องเสียงเนี่ย เราซื้อตัว Eco Mode มาเราซื้อตัว Power Mode มาเราเอาปลั๊กที่มันอยู่ด้านในตรงนี้ต่อ Eco Mode Power Mode แล้วก็ใช้งานได้เลยคราวนี้เนี่ยตัว Eco Mode Power Mode เราจะรู้ว่ามันใช้งานได้ตามปกติไหมก็มาดูตรงตัวม่านวัดเพราะมันจะมีแจ้งเตือนอยู่นี่เป็นอะไรที่ง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นอย่างพวกใน Shopee Lazada อะไรพวกนี้มีขายนะแต่นี่เราก็ต้องลองคัดดูสักนิดหนึ่งบางที่อาจจะเป็นของแท้บางที่อาจจะเป็นของลวงอะไรพวกนี้อันนี้เราก็ต้องลองคัดดูสักนิดหนึ่งเดี๋ยวต่อไปครับเราไปสู่กันหน้ารถและบอกราคาสับ Z Edition คันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเสร็จกันอีกหนึ่งคันนะครับสับตัวรถเข้าใหม่ภายในเดือนสิงหานี้นะครับอาจมีตัวรถเข้ามาให้กับผู้ลูกค้าได้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเด่นๆตัวดังๆตัวน่าสนใจทั้งนั้นเลย Z Edition ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งนะฮะที่พี่ๆหลายท่านถามมันเข้ามาเยอะคราวนี้นะครับอันจะแนะนำให้ก่อนอย่างแรกนั่นคือถ้าเกิดต้องการใส่ตู้ได้ไหมเดี๋ยวอันจัดให้ได้เลยขอให้บอกครับคำเดียวแค่นั้นเองไม่เคยขัดจัดให้ตลอดแม็กก็มีแล้วจัดทรงตัวรถก็มีแล้วตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรพวกนี้ทำให้หมดทุกอย่างแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราไปใส่ตู้มันก็ต้องมีการจดทะเบียนลงเล่มในเชิงพาณิชย์อันนี้อันก็ดำเนินการให้กับผู้ลูกค้าเช่นเดียวกันเพราะนั้นนี่คือเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับสำหรับตัวรถหนึ่งคันที่สามารถทำได้หลากหลายและเอามาเป็นตัวรถที่ใช้ทำเงินให้กับเราได้ด้วย นี่คือตัวเลือกที่ดีมากๆเพราะนั้นพี่ๆทุกท่านครับไม่ควรพลาด Z Edition ที่อยู่ข้างอันตรงนี้เป็นอันขาดสินค้ามีจำนวนจำกัดคราวนี้ตัวราคากันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับคันนี้อันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ ห้า แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มีเครดิตไม่มีเครดิตมาคุยรายละเอียดกันก่อน อย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าเฮ้ยเราไม่มีเครดิตเราออกไม่ได้หรอกเฮ้ยเราเป็นอย่างงู้นเราเป็นอย่างนี้เราออกไม่ได้หรอกลองมาคุยกันดูหรือยังครับลองมีการมาสอบถามกันดูหรือยังอย่างบางท่านไม่มีเครดิตต้องใช้เงินออกรถเท่านี้อาจต้องมีการดาวบ้างแต่มันคุ้มค่าไหมกับการได้รถหนึ่งคันออกไปใช้งานและเป็นของตัวเอง เพราะนั้นลองติดต่อเข้ามานะฮะเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดในการออกรถหรือว่าเอกสารในการออกรถเพิ่มเติมหลังจากดูอันจบได้เลยนะฮะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ